หลิงออม สวัสดีจ้า สวัสดีสองสาวด้วยนะครับ โอ้โห เรียกว่าผิวสวยผิวเนียนผิว bright มากๆ สวยไหมจ๊ะ น่ารักไหม น่ารักสุดๆไปเลยนะครับ สวัสดีออม สวัสดีพี่หลิงด้วยนะครับ ให้ทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเจ้าความรักมาร่วมงานเราเต็มเลย แล้วก็มีเจ้าความรักที่เป็น 5 Top Fan 50 Lucky Fan ด้วยให้ทั้งคู่ทักทายหน่อยหนึ่งดีกว่าจ้ะเชิญจ้า
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
ไหนคะ
เจเจให้เท่าไหร่คะ
ให้ล้านค่ะ
นี่ พี่หลิงให้ล้านเลย
ให้ล้านเลยค่ะ
นะพี่ออมละครับน้องออมละลูก
เราก็คงน้อยไปกว่ากันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเราทั้งคู่ใช้นีเวีย
นี่แน่ นี่
นี่
เราใช้ NIVEA Body Serum อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผิวเราก็ต้องเต็ม 10 ไม่พอนะคะพี่อ๋องขาต้องเต็มล้านไปเลยนะครับ
ร้าน
เอาล่ะเนื้อเมื่อเต็มล้านขนาดนี้ ผิวดีพอผิวดีปุ๊บมันก็ทำให้คนเรามีเสน่ห์ถูกไหมงั้นถามแล้วกันว่า ผิวดีปุ๊บมันทำให้ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไงบ้างนี่ ถามน้องออมก่อน การที่ผิวดีทำให้พี่หลิงเนี่ยเขามีเสน่ห์ยังไงบ้างจ๊ะ เอาเส
ออมว่านะคะ
ยังไงลูก
ออมว่ามันทำให้มีความมั่นใจ เอาว่าทำให้พอพี่หลิงมีความมั่นใจขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะ
จ้ะ
น่ารักขึ้นมาทันทีนะคะ
เอ้ ย
ไม่แต่จริงๆพี่หลิงเป็นแบบไหนก็รักค่ะ
อุ้ย จึงนะ แบบไหนเราก็ รัก นะครับ นี่ top fan ด้านหน้าเขินเลยนะครับ
ค่ะ
พี่หลิงครับ
ค่ะ
น้องออมมีเสน่ห์ยังไงบ้างเพราะผิวดีน้องออมเขามีเสน่ห์ยังไงบ้างจ๊ะ
โห
อ่ะลอง ถ้าตอบไม่ได้ดูก่อนดูเขาทำท่าก่อน1 2 3ชีเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟเลย ให้มันจึ้ง ยังไงน้องออมเขามีเสน่ห์ยังไงคุณเจเจ
มีเสน่ห์แบบว่า30กุมภา
ยังไงอ่ะ
ไม่มีอยู่จริง
เฮ้ย
เดี๋ยว ใครสอนพี่หลิง
ออมถึงขั้นพูดใครสอนเธอคะพี่หลิง
ใครเธอเอามาจากใคร
ถ้าน้องออมเป็นคำชมได้ ก็คือน้องออม
เธอรู้ไหมว่าพวกเรากลายเป็นคำชม
เสน่ห์แบบน้องออม
ลดอ่ะ
สวยมากสวยแบบหลิงออม
เอาจริงปะเนี่ย อืม อย่าเลยออมก็พอ
ชอบอ่ะชอบแต่พี่อ๋องชอบจริงต้องยืมไปใช้เราเป็นมีเสน่ห์แบบอะไร
30 กุมภา
30 กุมภาเพราะ
ไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริงมันจึ้งปึ้งไหมหงีปึ้งไหมปึ้งนะครับทีนี้ผิวดี อ่ะลองดูลองดู ลอง นี่แน่
ลองเลยค่ะ
ให้ทาให้เลย อ่า อ่าอุ๊ย ยังไงต้องถามเลยมันเป็นยังไงอ่ะถามคนทาก่อนคนทาให้เขาอ่ะพี่ช่วยถือ
หอม
<laughs> เป็นยังไงลูก
หอมค่ะ
หอมมาก
แล้วก็นุ่มด้วยค่ะ
นุ่มด้วย
แล้วก็เย็นผิว ไม่เหนียวเหนอะหนะจริงๆ
นี่แน่ นะครับคนทุกทาแหละเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
มีความสุขค่ะ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว
พี่หมายถึง
โอเค
ก็เกี่ยวอ่ะเกี่ยวก็ได
ก็ อาจจะเกี่ย้ว เพราะว่าถ้าผิวเราสวยเราก็มีความสุขใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ แล้วก็มีความสุข ใช่ค่ะ
ก็แน่นอนแหละเราถูกคน
เหมือนแก้วเหมือนแสง
เป็นแก้วเป็นแสงเหรอคะ
สวยแบบเป็นแก้วเป็นแสง
เป็นผิวไบรท์เป็นแก้วเป็นแสง
ใช่
แบบนี้นะครับพี่หลิง
ค่ะ
หลายคนบอกว่าน้องออมเนี่ยผิว bright เหมือนเปิดหลอดไฟเลยเราเห็นด้วยไหมหรือว่าเรามีอย่างอื่นที่
ใช่
bright กว่าอีก
ก็น่าจะเป็นหลอดไฟนะคะ ขาวแบบเหมือนหลอดไฟมาก
ใช่ไหม
มัน
เป็นการเปิดหลอดไฟเบอร์สุดเลย
ใช่ มัน
สว่างสุด
สว่างสุดเวลายืนข้างปุ๊บ
ได้ไหมทุกคน
อะ
ได้
ยืนข้างปุ๊บเป็นไงคะ
เป็นไงจ๊ะ
รู้สึกตัวเองขาวขึ้นเลย
<laughs> ได้ความ bright ของน้องมาเผื่อแผ่เราไม่แต่ผิวทั้งคู่คือเนียนสวยฉ่ำ
ใช่
bright เป็นแบบตัวของตัวเองอารมณ์ตัวเองเหมือนสีสีหนึ่ง
ค่ะ
เราเป็นสีอะไรอยู่ตอนนี้น้องออมสีอะไรลูก
สีชมพูค่ะ
สีชมพูเพราะอะไรลูก
เอิ่ม
เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวทำไมอึ้งอ่ะเธอ
เพราะอะไรอะ
เพราะ
ทำไม
คิดไม่
ว่า
อึ้ง
ออกอะแค่นึกถึงสีชมพูนึกถึงตัวเองแล้วนึกถึงสีชมพูค่ะ
มันก็มีแต่ความหวานหวานสดใสแบบนี้นะ
ใช่สดใส อะไรอย่างงี้
โอเคพี่หลิงแล้วครับอารมณ์มูดเราตอนนี้นึกถึงสีอะไร
สีอะไรดีล่ะ <laughs> สีอะไรดี
สีอะไรดี
สีฟ้าค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่า ท้องฟ้าแจ่มใส
<laughs>
ผ่านการบอกบทมาก็คือเนี่ยยืนบอก
ชอบมาก
เหมือนท้องฟ้าที่สดใสแจ่มใสใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอีกนิดนึงคือน้องออมเอาไมค์น้องหลิงมาตอบให้แล้วนะครับเอ็นดูมากๆเป็นการกระซิบกันที่เรียกว่าคนอื่นได้ยินไปด้วยเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราให้ทั้งคู่เนี่ยเพ้นเสื้อกันเลยดีกว่าพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าเกิดพร้อมเตรียมตัวได้เลยจ้ะเดี๋ยวเรามีเสื้อให้คนละฝั่งนะคนละหนึ่งตัวเสื้อยืดแบบนี้เด็กๆ
อุ๊ย ไม่รู้เหมือนกันฮะ เอา
และอีกตาหนึ่งเขาไว้มองใครอ่ะลูก
มองคนอื่น
<laughs>
ไม่รู้
เปิดโอกาสให้หลิงได้วาดไปก่อน ดีกว่า
ยากอ่ะ สงสารน้องออม
วาดเลย หลิงงั้นหลิงต้องวาดอีกคนหนึ่งเพิ่มเป็นออมหรือเป็นหลิงเองด้วยหรือเปล่าลูก นี่โอเคครับ น้องออมเครียด
C&AHA ปลดล็อกผิวไบรท์และหลิงออม
นี่นะ
อยู่เป็นเพื่อนครับ
ถือว่า message แน่นเลย
Friends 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 of นี่เนื้อออกไหม
นี่หลิงออมคือ friend of Nivea ซึ่งอันนี้เป็น C&AHA
เอปลดบล็อกผิวไบรท์
ปรบมือสิจ้ารออะไรปรบมือจ้า มันรอด มันจึ้ง เลยนะอันนี้ถือว่าเป็นจิตรกรที่ถือว่าแน่นเรื่องของความหมายอยู่ในภาพ ออมขำอะไรขำสิ่งที่ตัวเองทำไปเหรอลูก
มันตั้งใจมาก
<laughs> นิดนึงเนาะแต่ดีนะพี่อ๋องชอบ
เกินอะ
มันเป็น ส่งไปนี่นี่ส่งมา พี่หลิงพี่อ๋องบอกเคล็ดลับให้เราทำอะไรไปแล้วเราต้องไม่อายลูกเราต้องนี่แน่ลูกนี่แน่
หนูฟังไงอ่ะ
นี่แน่ เริ่มจากนีเวีย
จ้ะไหนนีเวียอยู่ไหน
นีเวียอยู่นี่
เป็น feel เหมือนพระอาทิตย์
ใช่เป็น
อ๋อ
feel แบบปลดล็อกความใสให้เรา
เฮ้ย
ก็เลยแบบชิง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 
เลย
ใช่เลย
แล้วไงต่อ
แล้ว วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสก็เลยวาดเมฆสองก้อน
เมฆสองก้อนเมฆสองก้อนนี้แทนอะไรลูกสื่อแทนอะไรแทนความ
ความสดใส
สดใส
ของวันนี้ อากาศของวันนี้
นี่แน่
นี่แหละ
ต่อแล้วไงแล้วมันส่งต่อยังไงอีก
แล้วทีนี้มันก็ส่งต่อให้ สีชมพูน้องออม แล้วก็สีฟ้าหลิงหลิงคอง ฮะ มีความสว่างสดใส จากสุดของ นีเวีย CNE
ปรบมือจ้ะ พร้อมนะ
ตาด้วยเหรอ
1 2ไป อีกงอนอีกยังงอนไม่พอ อีกหน่อย อีกนิดนึง งอนจะร้องไห้แล้วหลิงงอนจะร้องไห้เลยนี่แน่
ไม่น่าใช่
ถ่ายทันไหมครับ ไม่ทันหรอ1 2 3
เอ้ยลืม เอาใหม่
1 2 3เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ยังไงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อ่ะลองทำหน้าสนแล้วนี่แน่นี่แน่ก่อนหน้าสน
ต้อง นี่แน่ก่อน นี่แน่ก่อน
นี่แน่เป็นยังไง
1 2 3
นี่แน่
เห็นป่ะมันจะมีความซนขึ้นความสวยมากขึ้นนะครับอ่ะปรบมือจ้า
เหมือนหน้างอน สวยมาก
เรียบร้อยไปแล้ว1เกมนั่นเองนะ
还是同一个哟。
ข้อแรกครับ พูดถึงการถ่ายรูปหน่อยดีกว่า ถามว่าพี่หลิงของเรา ถ้าเกิดต้องถ่ายรูปสักรูปหนึ่ง จะเลือกเป็น A คนถูกถ่าย หรือ B เป็นคนถ่ายให้
好的，第一个问题还很简单，就是我们的玲玲姐是喜欢被拍照还是喜欢拍照？A 是被拍，B 是喜欢拍照。0 0 0 0 0 0。
ข้อเนี้ยออมไม่แน่ใจ
A คือหลิงเป็นคนถูกถ่ายนะ คือยืนให้อีกฝ่ายถ่าย แต่ถ้า B คือเป็นคนถ่ายให้คนอื่น ชูนะครับทุกคนครับ
OK，A 是被拍，A 是被拍，B 是拍照。
ชูนะครับ 1 2 3อย่าพึ่ง
เว้ย
ให้คนดูชูก่อน พร้อมนะครับ หลิงอย่าเพิ่งยกนะ ออมอย่าเพิ่งยกนะ
โอเค โอเค โอเคค่ะ
1 2 3
举牌。
ยกเลยคละคละนะคละคละ
อ่าฮะ
ยกเลยนะครับ
A คืออะไรนะคะ
A คือถูกถ่าย
A คือเป็นโมเดล
เป็นโมเดล
ถูกถ่าย
B คือเป็นตากล้อง
B คือเป็นตากล้อง
อ่า
โอเคนะครับ น้องออมอยากร่วมทายกับเขาไหม ร่วมทายไหม 1และคำตอบคือหลิงจะเลือกเป็นคนถูกถ่ายหรือเป็นคนถ่าย A หรือ B 1 2 3 ชูครับ
A คืออะไรนะ
A คือโมเดล A คือโมเดล
A คือ
A คือเรายืนให้เขาถ่าย B คือเราเป็นคนถือกล้องลูก
มา
พร้อมนะ
หนึ่ง
1 2 ไป
สอง A A ปะ
ใครตอบ A ครับ ปึ้ง
การไฟฟ้านครหลิง
ช็อตเลย
จริงๆหลิงเห็นบ่อยมาก
นั่นแหละแต่ฉันถ่ายรูปอยู่
การไฟฟ้านครหลิงเลย
ใช่ไหมคะ
ช็อตเลย
ปลายนี่มันก็แข็งอยู่นะ
โอ้โหทุกวันนี้ความรุนแรงก็มาใกล้ใกล้ตัวหลิงแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราให้จำลองเหตุการณ์หน่อยดีกว่า ให้จำลองเหตุการณ์ ให้ออมเป็นคนถ่าย ให้หลิงเป็นนางแบบ พร้อมไหมจ๊ะ
好的，我们现在来模仿一下，如果
ออมก็จะแบบอาจจะแอบถ่ายใช่
จริงเหรอออม แสดงว่าออมแอบมองเขาตลอดเลยเปล่าเนี่ย หรือเปล่าเอ่ย เอ๋อ่ะลองดู เผลอแล้วออมแอบถ่าย 1 2 3เผลอเลย ปึ้ง ปึ้ง เอ้ย เอ้ย
เออเออเป็น feel
เผลออีกหน่อย
feel
ทำอีโมจิสวยแล้วนี้แน่ด้วย 1 2 3
นี่แน่ นี่แน่
โอเคปรบมือ ไหนใครเหลือ รอบต่อไปบ้างมันเป็น feel ว่ารู้ใจ รู้ใจนะครับอ่ะปรบมือ
เย
ข้อต่อไป่จ้ะ ไหนชูมือหน่อยเหลือกี่คนตอนนี้อ่องดูซิ
第三题，来看一下还有谁？
ประมาณสักเป็น10อยู่นะ เป็น10อยู่นะ โอเคข้อต่อไปจ้ะ
โอเค
กลับมาที่น้องหลิงครับ น้องหลิงชอบกินอะไรมากกว่ากัน ระหว่าง A กินข้าว หรือ B กินเส้น
ตอบได้เลยมาหนึ่ง
ไม่เลย
หลิงหลิง
สอง
อ่ะ
更喜欢吃 A 吃饭，B 吃面。
吃饭
แป๊บนึงนะ ออม ทำไมมันดูง่ายเหรอจ๊ะหรือยังไง
คือแน่ใจมาก
ง่ายเลย
มั่นใจมาก
ออม说很简单，这道题。
โอเค ไม่ออมอะเขามั่นใจอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ที่เหลือเนี่ยมั่นใจหรือเปล่านะครับ
ทุกคนก็มั่นใจใช่ไหม
A กินข้าว B กินเส้น 1 อย่าเพิ่งยกนะอยู่
A 饭 B 面。
1 2 ยกครับ
เออ
ทุกคนยก B กันหมดทำไม
ทำไมเขารู้ล่ะ
และเฉลยคือ 1 2 3
ไม่
เอาล้อเล่นล้อเล่น
รอเล่
ล้อเล่นถ้ายกเอนี่คือชนะคนเดียวเลยนะ
กินเส้นจ้ะ เธอ แต่เมื่อกี้ตอนหลิงยก A อ่ะนี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ พอเท่ากับว่าจะไม่มีใครเข้ารอบเลยอ่ะฉันช็อกเธอตอบ B นั่นเอง
ปีฮะ
แล้วออมเป็นคนชอบกินข้าว
ก็ไม่แย่งกันดี
ไม่แย่งกัน
ไม่แย่งกัน
ก็ไปด้วยกันได้
เราชอบ เราชอบคนละอย่างหมดเลย
หรอ
อืม
ใช่
โลดก็ถือว่าไม่เป็นปัญหา
นี่แน่
ใช่
ไม่แย่งกันนี่
นี่
ใช่
แน่เออ
แน่
พี่หลิงกินไข่ขาวออมกินไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแบ่งกันคนละครึ่ง
โลด เห็นไหมล่ะดังนั้นก็เลยอยู่ด้วยกันทุกวัน
อย่างสงบสุขค่ะ
เอ้ยเอาล่ะต่อจ้ะข้อต่อไปกลับมาที่น้องออมครับออมชอบไปไหนนะระหว่าง A สวนสนุกหรือ B ไปสปานวดผ่อนคลาย
ออม更喜欢去哪里？ A 去游乐园， B 去做 SPA 去按摩。
หลิงถึงขั้นยิ้มมุมปากทำหน้าแสบสุกซนขึ้นมาเหมือนจะรู้ A สวนสนุกไปกรี๊ดกรี๊ดบนรถไฟเหาะนะหรือ B ฉันไปผ่อนคลายฉันไปนวดดีกว่าไปสปาดีกว่า
好，ออม更喜欢去哪里？ A 去游乐园， B 去按摩去 SPA。
โอเคอย่าเพิ่งยกนะจ๊ะหลิงออมแฟนๆพร้อมนะครับ A สวนสนุก B สปาและนวดผ่อนคลาย 1 2 ยกครับมีคนตอบ B ค่อนข้างเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี่ไม่เกี่ยว
มีคนตอบ A 2 คนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นคำตอบไหนนะครับหลิงว่าหลิงรู้ไหม
รู้
โอเคงั้นชูพร้อมกันเลยไม่ติด
เอคืออะไรนะ
เอ๊ะ
สวนสนุกเอสวนสนุก
ลืม
ขอโทษ
นี่แน่ A คือสวนสนุกลูก B คือสปาไป
โอเคค่ะ
feel นวดผ่อนคลายโอเคพร้อมนะจ๊ะ
โอเคมารู้ละ
A หรือ B เฉลย 1 2 3 ไป
ปี
B จ้าไปนวดไปสปากันดังนั้น A พร้อมนะครับ ข้อนี้จะตัดสินแล้วนะ ว่าใครจะเป็นคนกลุ่มสุดท้ายที่ได้เข้ารอบมาลุ้นรางวัลกันต่อนะครับ
มา
แป๊บหนึ่งออมมั่นใจไหมข้อนี้
มัน มั่นเลยเหรอ
มั่นเลยเหรอ มั่นมากเลยเหรอ
มันมาก
ทุกคนชีมั่น ชีมั่นว่าชีจะตอบได้เธอชีมั่น มั่นเพราะอะไร
เพราะมั่นใจเฉยเพราะว่าแบบจากที่เคยคุยกันอ่ะ เขาพูดถึงสิ่งหนึ่งมากกว่าอีกสิ่งหนึ่ง
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าหลิงยังไม่รู้เลยนะครับว่าพูดอะไรไปมากกว่ากัน
แล้วเวลา และหลิงหลิงถามออมค่ะว่าฉันชอบดูอะไรมากกว่านะ
วะ
หลิงหลิง 问
ใคร
เข้าใจแล้ว
ออม说他该选 A 还是B？
ตะกี้ ตะกี้ที่ยืนเถียงกันอยู่
ก็คือที่เถียงกันอยู่
ก็คือ
ไม่ใช่ใครเถียงอะไร หลิงถามค่ะ แกฉันชอบอะไรอ่ะ อยู่
ให้น้องออมเฉลยดีกว่า
นี่แน่
นี่แน่
เฉลยพร้อมกันเลย
มาฮะ
และหลิงชอบอะไรมากกว่ากันระหว่าง อานยองเกาหลีหรือบีฮอลลีวูดครับผม 1 2 ไป
เฮ้ย
บีจ้าดีใจด้วยกับบีครับ
好的，回答正确是B เพราะว่าอะไรนะ
แต่ เมื่อกี้จริงๆนะพี่หลิงคือออมอ่ะ
ทำไมออมเล่าสิมันยังไง
พี่หลิงก็ถามออมพี่หลิงก็ถามออมว่าเขาชอบดูอะไรมากกว่ากันออมบอกว่าแต่เท่าที่พี่เล่ามาพี่ชอบดูหนังนะอะไรอย่างเงี้ย
ชอบดูหนังไปเลยที่ไม่ได้เป็นซีรีส์เกาหลีถูกไหม
คือถามถึงซีรีส์กับถามถึงหนังอ่ะพี่หลิงจะดูหนังเยอะกว่า
อืม
ล่าสุดดูหนังเรื่องอะไรไปจำได้ไหม
มีเนียนอยู่บนเครื่อง
ดูมินเนี่ยนแอดแอดนะ
ไม่ใช่มินเนี่ยน
ดูอะไรอ่ะ
อ๋อ Inside Out 2
Inside Out
อ๋อ Inside Out
ใช่ใช่ใช่โทษทีลืมลืมลืม
ชอบที่ออมรู้เรื่องหลิงเยอะกว่าหลิงรู้เรื่องตัวเองค่ะ
แอบดูพี่หรือเปล่าเนี่ย
ฉันปลื้มค่ะนี่
ไม่ก็เธอนั่งอยู่
เขาก็ต้องแอบดูสิเพราะเขาชอบถ่ายรูปคุณตอนเผลอไง
ก็เธอ
ถูกไหมทุกคนนะครับอ่ะปรบมือจ้า
เอ
เอาล่ะเกมของเราจบลงแล้วนะครับเราได้ผู้เข้าแข่งขัน